เมื่อกี้เรา อธิบายไปแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามจุดเนี่ยมันไม่ได้ร่วมเส้นตรงเดียวกันหรอก มันเป็นคนละเส้นกันช่วงนี้ก็เส้นหนึ่งช่วงนี้ก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยเหมือนในภาพเนี่ย นะ ทำนองเดียวกันนะลูก เอฟ โอ จี มันก็ไม่ได้ร่วมเส้นตรงเดียวกันหรอก เอฟ โอ ก็เส้นหนึ่ง โอ จี ก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยมีความ หักมุมอย่างเงี้ย ลักษณะเดียวกันเลย นะ เอฟ โอ จี ก็ไม่ได้อยู่ร่วมบนเส้นตรงเดียวกันนะครับ โอเค ขอต่อเลยลูก เริ่มต่อกันตรงนี้นะ นะมาดูครับ เมื่อกี้เราได้ตรงนี้สามสิบ เส้นนี้กับเส้นนี้มันขนานกัน โดนตรงนี้ตัดผ่าน มุมแย้งต้องเท่ากันตรงนี้สามสิบทำให้ตรงนี้เป็นสามสิบ โอเค เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันโดนเส้นนี้ตัดผ่าน มุมแย้งต้องโตเท่ากันตรงนี้สามสิบหกตรงนี้ก็เลยเป็นสามสิบหกด้วย อีกทีนะ โดนเจ้าเส้นนี้ตัดผ่านนะครับ เจ้าเส้นนี้ตัดผ่าน ตรงนี้สามสิบหกตรงนี้ก็ต้องเป็นสามสิบหก โอเค แล้วลูกก็เช็คความถูกต้อง ลูก เมื่อลูกเอามุมเหล่านี้ มุมรอบจุด พวกนี้รวมกันต้องครบสามร้อยหกสิบ นะ ถ้าลูก ไล่ผิดหรือไล่เหตุผล ผิด นะครับ มุมรวมตรงนี้มันจะไม่ได้สามร้อยหกสิบหรอก โอเคนะครับ เนี่ยมันรวมได้สามร้อยหกสิบจริงๆนะครับเนี่ย อันนี้หกสิบหก อันนี้อีกหกสิบหกเป็นร้อยสามสิบสองแล้วนะ แล้วก็มาอีกร้อยแปดนะ ก็สองร้อยสี่สิบแล้ว เอาตรงนี้อีกร้อยยี่สิบ เนี่ยสามร้อยหกสิบครับ โอเค ผู้ตรวจสอบ ผลรวมของมุมรอบจุด โอ เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอน นะ ไม่ไปโดนหลอกตรงจุดที่เขาวางเอาไว้ละ ครับ ทีนี้เอ่อ เรามาพิจารณาสามเหลี่ยม อี โอ จี นะครับ สามเหลี่ยมนี้ ด้านนี้รัศมี R ด้านนี้รัศมี R รูปนี้ก็น่าจั่วครับรูป รูปนี้รูปนี้ก็น่าจั่ว โดยมุมยอดเนี่ยคือสามสิบบวกสามสิบหกเป็นหกสิบหก มุมยอดเป็นหกสิบหกมุมที่ฐานตรงนี้ต้องเท่าเข้ากัน ลูกก็มาคิดมุมที่ฐานโดยการเอา หนึ่งร้อยแปดสิบหักมุมยอดหกสิบหกแล้วแบ่งครึ่ง ร้อยแปดสิบลบหกสิบหกได้ร้อยสิบสี่พอแบ่งครึ่งก็ได้ห้าสิบเจ็ด ดังนั้นลูกจะได้มุมตรงเนี้ย ห้าสิบเจ็ด มุมเนี้ยห้าเจ็ดมุมเนี้ยห้าเจ็ด นี่ครับครูใส่ไว้ในรูปต่อไปแล้ว โอเคยัง แล้วก็ถึงเวลาคิดมุมนี้ที่ต้องการแล้ว มุมบนเส้นตรงต้องรวมได้ร้อยแปดสิบนี่ มุมตรงต้องรวมได้ร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมครับ อ่าลูกจะคิดมุมนี้ลูกก็เอาสามสิบกับห้าเจ็ดตัวนี้มาหักออกไป ร้อยแปดสิบลบด้วยห้าสิบเจ็ดบวกสามสิบ ห้าสิบเจ็ดบวกสามสิบเป็นแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบลบแปดสิบเจ็ดก็เหลือเก้าสิบสาม คำตอบครับ